ไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งร่วมมือกับ เมอร์เซเดส-เบนซ์ โมบิลิตี้ ประเทศไทย เปิดตัวแคมเปญรับเงินแสนคืนเงินล้าน ซึ่งการร่วมมือกันในครั้งนี้ ถือเป็นการสร้างสรรค์ด้านการประกันและการเงิน ในรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จากสถิติของลูกค้า เมอร์เซเดส-เบนซ์ กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้บริการทางการเงิน และส่วนใหญ่จะวางเงินดาวน์มากกว่า หนึ่ง ล้านบาท โดยแคมเปญนี้จะเปลี่ยนเงินดาวน์ที่ลูกค้าต้องจ่าย เป็นสิทธิ์ในการซื้อผลิตภัณฑ์ประกันสะสมทรัพย์ อย่าง Wealthy Plus ห้าทับหนึ่ง จากอาคเนย์ประกันชีวิต โดยจะได้รับเงินคืน สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันภัยทุกปีตลอด ห้า ปี และเมื่อครบสัญญา ห้า ปี ก็จะได้รับเงินคืนทั้งก้อน พร้อมรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย จากไทยกรุ๊ปโฮลดิ้ง ผ่านแพลตฟอร์มอย่าง S Plus Loyalty Program เฉพาะลูกค้าที่ใช้บริการทางการเงินกับ เมอร์เซเดส-เบนซ์ โมบิลิตี้ ประเทศไทยเท่านั้น โดยบริษัทตั้งเป้าหมายสำหรับแคมเปญนี้ไว้ที่ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาท ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ลูกค้าเบนซ์หลายรายเนี่ยจริงๆเขาซื้อเงินสด แต่เรามองว่าเออถ้าเกิดเอาเงินสดวันนี้ลูกค้าถือเงินมา แล้วก็ได้รถกลับบ้านไป แค่นั้นเนี่ยมันก็โอเคก็ปกติแหละ แต่ถ้าเรามองมาในมุมมองอีกอย่างหนึ่งว่าเออแล้วถ้าเกิดเขาทำเอาเงินนั้นเนี่ยนะมาลงทุนนะร่วมกับทางไทยกรุ๊ปทาง เอส ซี Life นะครับได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าดอกเบี้ย leasing ที่ทางคุณสุภวุฒินะให้กับลูกค้า ลูกค้าก็ใช้ leasing ซื้อรถเบนซ์กลับบ้านได้เหมือนกัน แล้วเงินมาลงทุนเนี่ยเอาดอกเบี้ยมาจ่ายผลตอบแทนที่เหนือกว่าดอกเบี้ย leasing ตรงนั้นก็เป็นผลประโยชน์แล้วนะประการที่หนึ่งนะและต่อจากตรงนั้นในฐานะว่าเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทาง Mercedes-Benz Mobility นะครับหรือทางไทยกรุ๊ปเนี่ยก็ได้ privilege อีกมากมาย on top จากสิ่งที่ได้ผลต่างจากการลงทุนกับดอกเบี้ยทาง leasing ครับนะผมก็เลยมองเห็นว่าตรงนี้เป็นโอกาสอันสำคัญที่ว่าลูกค้าก็จะได้ benefit หลายต่อจากการเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
ลูกค้าจะมีทางเลือกมากกว่าเดิมนะครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่ทำด้วยกันเนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าเห็นทางเลือกในการที่จะบอกว่าถ้าเราไม่ซื้อรถด้วยเงินสด เราสามารถซื้อโดยการลงทุนและใช้บริการทางการเงินควบคู่กันได้ แล้วก็ผลประโยชน์โดยรวมไม่ว่าจะเป็นอัตราผลตอบแทนนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นจากทางไทยกรุ๊ปหรือว่าทางเอ่อ Mercedes-Benz Mobility เองเนี่ยเราก็ให้ผลประโยชน์ให้กับลูกค้าได้มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะจากเดิมที่ลูกค้าบอกว่าซื้อเงินสดดีกว่า หรือว่า Finance อย่างเดียวนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นลูกผสมหรือว่าเป็นไฮบริดทั้งลงทุนทั้งใช้บริการทางการเงินรถยนต์ไปควบคู่กันได้นะครับ
โครงการนี้เราเริ่มต้นว่าถึงสิ้นปีนี้เพราะเราคิดว่านะแล้วก็เราก็มี limit ด้วยใช่ไหมครับส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คงต้องดูแหละว่าถ้ามีลูกค้ามีความสนใจนะครับแล้วผลตอบแทนการลงทุนในตลาดของเราเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีไม่มีการผันผวนในเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเราก็ยินดีนะฮะให้โครงการนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับ
เดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยผมมีธุรกิจอยู่ประมาณสักเดือนละเอ่อสาม สามถึงหกร้อยราย นะฮะผมว่าถ้า ถ้าลูกค้าทราบทุกคนเนี่ยผมว่า ไม่แน่นะฮะเดือนแรกก็อาจจะหมดเลยครับโดยเฉพาะในช่วง เอ่อ Motor Expo ที่จะมาถึงเนี่ยในอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ย ผมว่าเป็นเป็นช่วงคนที่กำลังหา เหตุผลว่าทำไมต้องจ่ายตังค์ ทำไมต้องจ่ายตังค์ <laughs> นะ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ดีก็ได้จ่ายเพื่อลงทุนนะครับแล้วก็ได้รถ มาในราคาที่ น่าสนใจนะฮะผลตอบแทนจากเงินลงทุนดีกว่าการใช้บริการการเงินกับรถอย่างเงี้ยผมว่าเป็นคำตอบให้กับลูกค้าได้หลายๆคนนะครับ